ข้อคิดหนุนใจ
พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องอาย เวลาเราขอสิ่งที่ต้องการจากพระเจ้า ยากอบบอกเราว่า ต้องขอสิ่งที่เราต้องการด้วยความเชื่อ พระเยซูคริสต์เองก็ทรงหนุนใจให้สาวกของพระองค์ทูลขอเช่นกัน ผู้เขียนเล่าว่า ท่านเคยคุยกับหลายคนที่บอกว่า พระเจ้าทรงไม่เคยตอบคำอธิษฐานของพวกเขา จริงๆแล้ว พระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานลูกๆของพระองค์ทุกคน บางครั้ง พระองค์ทรงให้ในสิ่งที่เราขอ บางครั้ง พระองค์ทรงปฏิเสธ บางครั้ง พระองค์ทรงบอกเราว่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม และให้เรารอคอย แต่พระองค์ทรงตอบรับคำอธิษฐานเสมอ มีครอบครัวหนึ่งที่คนเป็นพ่อตกงาน เขาและภรรยาจึงเริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้า ทูลขอให้พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่พวกเขาต้องการ และหนุนใจให้ลูกๆของพวกเขาอธิษฐานเช่นเดียวกัน บ๊อบบี้ซึ่งเป็นลูกชายของเขาทำตามอย่างจริงจัง เขาอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า พระเจ้าครับ ผมอยากได้เสื้อเชิ้ตตัวใหม่ไซส์ 7 เขาทูลขอเสื้อเชิ้ตแบบเฉพาะเจาะจง และบอกไซส์ในคำอธิษฐานไว้ด้วย คืนแล้วคืนเล่า เขาอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าว่า เขาอยากได้เสื้อเชิ้ตไซส์ 7 และเตือนพระองค์ไม่ให้ลืมสิ่งที่ขอ ในที่สุด วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์มาที่บ้าน จากสมาชิกคริสตจักรที่ครอบครัวเขารู้จัก ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าในเมือง เขาพูดว่า ผมรู้ว่าครอบครัวของคุณกำลังลำบาก เลยอยากจะเชิญพวกคุณมาที่ร้าน ดูว่ามีเสื้อผ้าเด็กผู้ชายแบบไหน ที่คุณจะเอาไปใช้ได้บ้างหรือเปล่า ส่วนใหญ่แล้วที่ร้านมีขนาดเดียวนั่นก็คือเสื้อเชิ้ตไซส์ 7 แต่คิดว่าน่าจะเอาไปแก้ทรงใส่เองได้ จริงๆแล้ว แม่ของบ๊อบบี้อยากจะบอกเรื่องนี้ให้บ๊อบบี้ฟังก่อนที่จะพาไปที่ร้าน แต่เธอได้ยินคำอธิษฐานของเขามาหลายอาทิตย์แล้ว เลยอยากจะให้เขาเห็นคำตอบของพระเจ้าด้วยตัวเอง เมื่อพวกเขามาถึงที่ร้าน เจ้าของร้านก็เอาเสื้อเชิ้ตไซส์ 7 ออกมา ตัวแล้วตัวเล่า จนกระทั่งมีเสื้อเชิ้ตไซส์ 7 ทั้งหมด 12 ตัวให้เลือก เราเรียนรู้ที่จะเชื่อในพลังแห่งคำอธิษฐาน จากการอธิษฐาน หน้าที่ของเราคือขอ น้ำพระทัยของพระเจ้าคือการตอบคำอธิษฐานของเรา จงขอ
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่